เอ๊ะ มือใหม่ก็รวยได้ บริษัทเซียนลงทุน ฮ่าฮ่าฮ่าสอนเทรดหุ้นทองคำคริปโต จ่ายปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกสัปดาห์ ต้องทักแชทไปคุยหน่อยแล้ว สนใจต้องทำไงคะ
ตอนนี้โควต้าใกล้เต็มแล้ว ลงทะเบียนที่นี่แล้วโอนเงินมาเริ่มเทรดได้เลยครับ
ลิงก์แปลกแปลก
ต่อมเอ๊ะทำงาน เอ๊ะ การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดี ความเสี่ยงก็จะสูงตามไปด้วย หรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมา ใช่เลย นี่มันมุกหลอกลงทุนชัดๆ อ้างความน่าเชื่อถือ เสนอผลตอบแทนสูง เร่งรัดให้ตัดสินใจ ไม่มีความรู้ก็ลงทุนได้ ชวนคุยผ่านแชทหลอกให้โอนเงิน จริงด้วย แถมบัญชีที่จะให้โอนเงินก็ไม่ใช่บัญชีของบริษัทอีกต่างหาก ถ้าเอ๊ะก่อนไม่โลภไม่รีบโอน มิจก็ทำอะไรเราไม่ได้ ทุกครั้งก่อนจะทำอะไร อย่าลืม เอ๊ะก่อนนะคะ